น้องพาวนี่จะไปคาเฟ่อะเอากาแฟด้วยปะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ก็แต่งงานแล้วเดี๋ยวฟันเหลือง
อืมชาเขียวไหมอะ
ชาเขียวก็เหลือง
แล้วโกโก้ได้ไหม
โอ้ยโกโก้ยิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งเหลืองเลยอ่ะ
เธอกินอะไรได้มั่งเนี่ย
กินอะไรไม่ได้เลยเนี่ยแต่ง่วงตาจะปิดอยู่แล้ว
อืม
ผู้ประกอบการรายต่อไป สาวสวยผู้มีรอยยิ้มอันสดใส ที่มาพร้อมผลิตภัณฑ์ฟอกฟัน
และนี่นะคะก็คือปัญหาที่หลาย ๆ คนต้องเจอค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะ ว่าเครื่องดื่มอร่อย ๆ ในบ้านเรานะคะทำให้เกิดฟันเหลืองนั่นเองค่ะ และหลายคนนะคะเสียความมั่นใจแล้วก็บางครั้งเนี่ยถึงขั้นเสียโอกาสที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเลยนะคะ สวัสดีค่ะ Shark ดิฉันนางสาวนลินีกลิ่นมาลัยนะคะ Founder และ Managing Director ของบริษัทลินี Professional ค่ะลินีนะคะเราเป็น Smile Cosmetic Brand ค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะเน้นในด้านของฟันขาว แล้วก็ทำให้สุขภาพช่องปากดีขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อุปกรณ์ฟอกฟันของเราสามารถที่จะช่วยบำรุงสุขภาพช่องปากด้วยระบบ Red Light Therapy ค่ะ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาค่ะลินีเนี่ยเรามียอดขายอยู่ที่ 45 ล้านบาทนะคะ มี gross profit margin สูงถึง 70%ค่ะ ช่องทางการขายของเราจะเป็นช่องทางการขายออนไลน์เป็นหลักนะคะ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยเรามีแผนการที่จะขยายลงสู่ออฟไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับคลินิก partner แบบ wholesale ค่ะ แล้วก็จะมีการจัดอีเวนต์ต่างๆ ตามมหาลัย แล้วก็ออฟฟิศต่างๆ ด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราอยากจะเรียนเชิญ Shark นะคะ มาช่วยทำให้คนไทยยิ้มได้มากกว่าที่เคยค่ะ ร่วมลงทุนกับเรา 7 ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน 15%ค่ะ
ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าเกิดได้เงิน7 ล้านไปแล้วคุณไปทำอะไรบ้าง
หนูแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ ส่วนแรกหนูจะเอาไป working capital หรือว่าเป็นการซื้อสต็อกมาเพื่อที่เราจะได้มี lifetime ในการโตได้เร็วขึ้นนะคะ ส่วนที่ 2 เป็นการทำการตลาดค่ะ ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลย ส่วนที่ 3 นะคะ จะเป็นส่วนของ expansion ค่ะ เข้าสู่คลินิกทันตกรรม แล้วก็ beauty store ค่ะ ส่วนที่ 4 เป็นส่วนของ R&D สินค้าค่ะ
ตอนนี้เงินหมุนเวียนในบริษัทมีอยู่เท่าไหร่ครับ
ถ้าปัจจุบันมีอยู่ประมาณ 200,000 บาทประมาณนี้ค่ะใช่จะไม่ได้แบบเก็บไว้เยอะ
200,000เงินหมุนเวียน
คิดว่าจะ3 ปีโตเท่าไหร่ครับ
3 ปีเนี่ยจริงๆ ภายในปีหน้าหนูตั้งใจจะโต 3 เท่าแล้วค่ะ เพราะว่า
อ้าว
เรื่องของ OEM scale ของ volume มันจะค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วสินค้าที่หนูมี ผลิตออกมาใหม่แล้วจะเป็นสินค้าที่ mass มากๆ ราคาจะเริ่มต้นแค่ 35 บาทอย่างเงี้ยค่ะ
มีผลิตภัณฑ์กี่ตัวครับ
ตัวหลักๆ เลยจะเป็นอุปกรณ์ฟอกฟันค่ะ แล้วก็จะมียาสีฟัน แล้วก็จะมีน้ำยาบ้วนปาก น้ำยาบ้วนปากลดอาการเสียวฟันค่ะ
ตัวไหนขายดีที่สุดนะครับ
คิดออก
จะเป็นตัวอุปกรณ์ฟอกฟันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูจะ
อืม
ตัวที่กดไฟเมื่อกี้
เป็น ใช่ของหนูจะสามารถทำงานได้
อืม
2 ระบบค่ะ ไม่เหมือนใครแล้วเราก็มีการจดสิทธิบัตรเพิ่มเติม
ปัญหาของผมเวลาไปที่คลินิกคือไปทำเลเซอร์มันเสียวฟันมากเลยนะมันจี๊ดมากอันนี้มันเป็นไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวเจลของเราจะเป็นเจลแบบเดียวกับของคลินิกค่ะ แต่มีความอ่อนโยนมากกว่าของคลินิกเขาจะใช้อยู่ที่ประมาณ 12-40% ค่ะ ต้องดูแลโดยคุณหมอ แต่ของหนูเนี่ยจะอยู่ที่ 6% เราจะไม่ได้เห็นผลเร็วเท่ากับของคลินิก อย่างเช่นอุ้ยขึ้นมาประมาณ 5 ระดับ จะค่อยๆ ขึ้นทีละ 1 ระดับ แต่เน้นความสม่ำเสมอ
แล้วถ้าเกิดผลิตมาแล้วถ้าเกิดขายไม่หมดจะทำยังไงคะ
ปกติจะขายหมดนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีการขายไม่หมดเราก็จะนำมาจัดโปรโมชั่นเป็นการ bundle ต่างๆ แบบนี้ค่ะ
ตัวที่เป็นตัวฟอกฟันราคาเท่าไหร่นะครับ
1,590 บาทค่ะ
1,590 แล้วขาย
และราคาตลาดทั่วไปเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ
อ๋อ
กี่ชิ้นต่อเดือนครับ
ประมาณ 1,000 ชิ้นต่อเดือนค่ะใช่ค่ะ
1,000 ชิ้นต่อเดือนคือจะเป็น average ประมาณ 1,000 ชิ้นต่อเดือน
ใช่ค่ะ จะไม่รวมกับ product อื่นๆนะคะ
แล้ว revenue นี่แบ่งกันกี่เป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างครับ
ปีสุดท้ายเนี่ยต้องแจ้งว่ามีปัญหาเรื่องโควิดนิดหน่อยอยู่ที่ 8 ล้านค่ะ แต่ว่าปีก่อนโควิดเนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ
8 ล้านต่อปี
14 ล้านบาท แล้วก็มีกำไรอยู่ที่ประมาณ 11% ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เรา OEM หมดใช่ไหมฮะ
เป็น OEM ค่ะ
OEM หมดในประเทศหรือว่าต่าง import
จริงๆ เป็นผลิตนอกทั้งหมดค่ะ
ผมเคยเห็นไอ้ของหน้าตาแบบนี้ในออนไลน์เต็มเลย
เยอะนะ
มันจะแข่งกันยังไงไหมครับ
มี สินค้าของเราสามารถใช้ร่วมกันได้ แล้วก็หลักๆเลยเราจะให้คำปรึกษาก่อนว่าปัญหาของเขาคืออะไรพอเวลาเราแนะนำลูกค้าเราจะแนะนำให้ตรงจุดแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ ตามความเหมาะสม ตามความต้องการของลูกค้าไม่ได้แค่แบบแขกขายอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ผมตั้งแบรนด์ลีนีเปลี่ยนเป็นลีโนแล้วไปสั่งโรงงานเดียวกันมาเขาขายผมไหมครับ
เราไม่ได้ผลิตจากโรงงานเดียวเป็น product ทั้งหมด เรามีการกระจายความเสี่ยงของสินค้า เรื่องของสูตรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีการ R&D ขึ้นมาใหม่
พอดีเห็นบนโต๊ะอะค่ะมีหลายอย่างสินค้าตัวที่เหลือจะทำยังไงมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
คุณยุ้ยดูได้นะลองเดินดูได้นะครับลองดูเลยครับถ้าสนใจ
ขออนุญาตแจกสินค้าให้ Shark นะคะ
นอกเหนือจากเงินทุนที่อยากจะได้แล้วเนี่ยคือเราอยากจะได้ให้ Shark ช่วยอะไรในการ มาคราวนี้ครับ
อยากได้ในเรื่องของความรู้แล้วก็เรื่องของ guideline ด้าน optimization ของการตลาดออนไลน์ค่ะ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของ connection หลักๆ มาก ๆ เลยค่ะ ในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่ Shark ทั้ง 5 ต้องตัดสินใจกับข้อเสนอลงทุน 7 ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน 15%
ผมคิดว่าอันนี้มี2อย่างคือ1คือตลาดใหญ่มากครับแล้วก็คิดว่าถ้าเราไปในแง่ OEM อะไรเงี้ยก็น่าสนใจ แต่ส่วนที่ผมเป็นกังวลโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าคนสามารถไปติดต่อโรงงานโดยตรงเองได้ไหมแล้วก็คู่แข่งเป็นยังไงด้วยตลาดน่าจะมีความเสี่ยงเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เองนี่แหละนะครับก็อาจจะยังไม่ใช่สินค้าที่ผมอยากจะลงทุนณจุดนี้ครับก็จะตัวผมขอผ่านก่อน
เราอยากจะดูและอยากจะเข้าใจตลาดว่าเราสามารถจะช่วยอะไรได้บ้างซึ่งจริงไอ้ตลาดของเกี่ยวกับเรื่องฟันเนี่ยเราอาจจะ เข้าไปก็คงไม่สามารถช่วยอะไรได้มากนะครับนอกเหนือจากเงินลงทุนก็ ส่วนตัวผมคิดว่าผมขอผ่านก่อน
ผมยังเป็นห่วงเรื่องของอนาคตที่ว่าถ้าเกิดลงไปแล้ว ถ้าขายดีเดี๋ยวต้องลงเพิ่มอีกผมว่าน่าจะมีคนฟันสวยลงทุนได้นะ <laughs> ก็ผมผ่านก่อนแล้วกันครับ
ตอนนี้ shark ทั้ง 3 ท่าน shark หมู shark เต้ และ shark ประพลได้ปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือเพียง shark ยุ้ยและ shark ท็อปที่จะทำให้ข้อเสนอนี้เป็นจริงได้ มาลุ้นกันต่อเลยครับว่าจะเป็นอย่างไร
ยุ้ยมองว่าธุรกิจนี้มันมีคู่แข่งเยอะอยู่ในอนาคตอาจจะโตได้แต่สำหรับยุ้ยเราขอผ่านค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็ผมคิดว่าอยากจะขอชื่นชมนะครับว่า packaging สวยมากนะครับ แต่ พอมาคำนวณเรื่องของตัวเลขอะครับ ถ้า 7 ล้านบาทแลกกับ 15%เนี่ยมูลค่าบริษัทลินีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 46.2 ล้านบาท assume เลยว่าปีหน้าเนี่ยโต 300%ได้จริง นะครับเป็น 6 ล้านบาทรายได้ PE ก็ประมาณ 8 มันก็น่าจะเป็นราคาที่เหมาะสม แต่มันต้องโตให้ได้จริง ๆ 300%ก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นบริษัทที่ผมมองอยู่ณตอนนี้ ส่วนตัวผมก็ต้องขอผ่านครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ หวังว่าวันนี้จะได้ประโยชน์นะครับครับผม
โชคดีนะครับ
ทุกท่านเลยนะคะ รู้สึกว่าในหลาย ๆ มุมมองอย่างเงี้ยค่ะ สามารถนำไปทำประโยชน์ได้กับบริษัททั้งหมดเลย เพราะว่าชาก็มีประสบการณ์เยอะมาก ๆ มันอาจจะมีบางมุมที่เรายังมองไม่เห็นในด้านของธุรกิจของเราแบบเนี้ยค่ะ
บางคนก็ไม่กล้าสั่งออนไลน์นะต้องไปหาหมอ
แข่งขันมันเยอะนะ คือถ้าเขา OEM เมืองไทยผมยังว่านั่น นี่ import เข้ามาเนี่ยงง
มันมีตัวเลือกเยอะไงคะ
ตัวเลือกใช่ไหม
ใช่